สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Have a nice day อีกหนึ่งวันนะคะ
ครับ
ก่อนที่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้หยุดพักผ่อนนะคะ วันนี้ สอง มกราคมนะคะ เป็นวันศุกร์ที่น่าจะเป็นความสุขของหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
ก็เมื่อวานนี้ผ่านไปอย่างมีความสุขนะคะ หนึ่ง มกราคมนะคะ ในหนึ่งฤดูกาล สองพันสิบสี่ ของลีกภูมิภาคที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปเนี่ยนะคะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
ครับ มีทั้ง
นะอือ
เรื่องที่ ประทับใจ
ค่ะ
มีทั้งเรื่องราวที่น่าติดตามน่าสนใจ
ค่ะ
มีเรื่องราวที่ไม่ดี มีเรื่องราวของการลงโทษ
<laughs>
แต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองของฤดูกาล
อืม
สองพันสิบสี่ มีสิ่งเกิดขึ้นใหม่เยอะ
ค่ะใช่
มีการพัฒนาหลาย ๆ อย่างให้เห็นเป็นรูปธรรม
อืมอือหือ
นะครับจากทีมที่ อย่างเช่นทีมในโซนกรุงเทพและภาคกลาง หรือว่ากรุงเทพและปริมณฑลในสมัยก่อนที่เราเรียกกัน
ค่ะ
จะเป็นทีมที่เงียบเหงาแต่ว่าปีนี้คึกคักแล้วสามารถที่จะสร้างกระแสฟุตบอลลีกดิวิชั่นสองได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว
อืม ค่ะ อือหือ
โซนภาคใต้ก็แข็งแกร่ง
ค่ะ
คว้าแชมป์ได้ซะด้วยนะครับ
อ่า อือหือ
แล้วก็มีเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการลงโทษหนักถึงขั้น โดนโทษแบนตลอดชีวิตด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราจะมาย้อนดูว่าในปี
อืมอือหือ
สองพันสิบสี่ เนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นแฟนฟุตบอลไทยแต่ไม่เคยเข้าสนามบอลเลยเนี่ยนะคะ วันนี้เรายังมีภาพจากสนามฟุตบอลนะคะมีการแสดงในช่วงพักครึ่ง
ครับ
ซึ่งถือว่าน่ารักมากๆนะคะ น่ารักแล้วก็เรียกว่าสร้างสรรค์แล้วกันนะคะ
ใช่
ดูดีที่สุดเลยล่ะ เราก็รวบรวมมาอยู่ในที่สุดของดิวิชั่นสองในวันนี้ด้วยนะคะ รวมทั้งมาสคอตที่โอ้โหแบบ ทุ่มเท <laughs> นะคะ กองเชียร์ที่มีความตั้งอกตั้งใจในการที่จะสร้างสรรค์การเชียร์นะคะ
ครับ
วันนี้ถ้าใครพลาดนี่บอกได้คำเดียวว่าเสียดายจริงๆนะ
ครับไปชมกันครับ
ไทยนักเตะเราสู้
Explaining pain. Aspirations for a better life are ordained. And everything about tonight feels right and so young. And anything I wanna
ซุปตาพญาอินทรีค่ะ
Got nothing in my brain. That's what people say.
แฟนๆเดินทางมาไกลแต่จะหกโมงเย็นกับมีใครเป็นลมเดือดร้อนอะไรเดี๋ยวจะพาให้ปอดค่ะ
Game before you can step to me. Can't you see me walking through the door? Maybe I should turn it up a little bit more. I can't help but feel responsible for what the girls hate and the boys adore. Say, hey, what's it gonna be tonight?
ก็ตั้งแต่เป็นประธานสโมสรผู้จัดการทีมเป็นโค้ชเป็นโค้ชผู้รักษาประตูเป็นคนขับรถ เป็นคนตัดหญ้าเป็นคนทำกับข้าวนะครับก็ยังมีอย่างอื่นอีกครับ
Oh my God.
ภาพของฮะบุญเสริมผู้รัฐกราบคัมภีร์ปิ่นตระกูลเป็นภาพที่
ภาพจบ กลางสนามฟุตบอลเลยนะคะ
<laughs> เป็นภาพที่ประทับใจแฟนบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองมากนะครับมีคน
อืม กดเข้าไปดูกันอืมค่ะ
ตามเข้าไปดูหลายหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับคัมภีร์กับบุญเสริมเนี่ยเคยเล่นอยู่ทีมเดียวกันที่ประจวบในฤดูกาลก่อนหน้านั้น
ค่ะ อืม อือ
คัมภีร์นั้นเป็นรุ่นพี่ที่คอยสั่งสอนน้องๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สั่งสอนน้องๆทุกคนบุญเสริมนั้นก็ได้รับการเรียนรู้จากคัมภีร์เยอะ
อืม ค่ะ
เมื่อฤดูกาลถัดมาคือฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยต่างคนต่างก็แยกย้ายกันคัมภีร์ไปเล่นให้กับพิจิตรในเลกแรกแล้วก็บุญเสริมไปเล่นให้กับสุโขทัยเมื่อทีมพิจิตรกับสุโขทัยมาเจอกันหลังจบเกมก็ภาพที่เห็นก็คือบุญเสริมก็กราบขอบคุณคุณคัมภีร์ปิ่นตระกูลในฐานะนักเตะรุ่นพี่นะครับ
อืม พี่เนาะอืมนะคะเอาวันนี้ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยละกันนะคะที่อาจจะติดตามผลงานของทีมตัวเองแล้วเมื่อสักครู่เห็นตารางคะแนนแล้วตกใจเลยนะคะ <laughs> ทำไมไทยฮอนด้าไปอยู่อันดับที่สองทำไมสุโขทัยขึ้นมาเป็นแชมป์ของกลุ่ม
ครับ
B นะคะก็เป็นความผิดพลาดของรายการเราที่ทำตารางคะแนนผิด
ครับ
นะคะเดี๋ยวต้องไปปรับแก้ไขกันนะคะ
ก็เป็นไทยฮอนด้าที่เป็นแชมป์ของกลุ่ม B ครับมียี่สิบเอ็ด
อืม กลุ่ม B ค่ะ
คะแนนสุโขทัยมี
ค่ะ
ยี่สิบ คะแนนแล้วสตูลที่เราให้เป็นทีมที่น่าชื่นชมเพราะว่าเป็นทีมจากจังหวัดเล็กๆจากภาคใต้
อืม เงินทุนก็มีนิดเดียว
อยู่ไกลมาก
ค่ะ
เดินทางไปเจออีกห้าทีมเนี่ยโอ้โหไกลทุกๆทีมเลยนะครับ
อืม ค่ะ เฉพาะค่าใช้จ่ายในเรื่องการเดินทางเนี่ยก็กินเงินของในทีมไปซะมหาศาลแล้วค่ะอืม
แล้วสามารถที่จะทำคะแนนมาเท่ากับสุโขทัยได้ยี่สิบ
ค่ะ
คะแนนเท่ากันเพียงแต่ว่า head to head สู้ไม่ได้ก็เลยไม่ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งแต่ว่าผลงานโดยรวมถือว่าเป็นทีมที่น่าชื่นชมมาก
อ่า ค่ะก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ผ่านไปอย่าง ไม่ไม่ผิดหวังนะคะยังไงก็ก้าวหน้ากันอยู่เรื่อยๆของลีกภูมิภาคค่ะวันนี้ค่ะคนที่จะมาอวยพรนะคะถือว่าเป็นผู้บริหารคนสำคัญของทีมฟุตบอลในไทยลีกนะคะลีกสูงสุดแต่เป็นคนที่มองเห็นค่าของลีกรากหญ้ามากๆเลยนะคะให้การสนับสนุนมาตลอดเพราะนั้นเราไปฟังคุณปวิน
ครับ
ภิรมย์ภักดีค่ะอวยพรอะไรลีกภูมิภาคค่ะ
ครับก็ขออวยพรให้ทีมในดิวิชั่นสองนะครับทุกภาคเลยนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็พร้อมเตรียมทีมทุกทีมนะครับ สำหรับปี สองพันสิบห้า นะครับและขอให้ ทุกทีมประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาทีมทุกทีมนะครับบางกอกกลาส เอฟ ซี จะเป็นแรงใจเป็นหนึ่งทีมที่จะช่วยร่วมพัฒนาดิวิชั่นสอง ให้ได้ทุกปีไปทางที่ ดีแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องครับ
ครับก็ต้องขอบคุณคุณประวินพิรมภักดีด้วยนะครับที่เห็นความสำคัญของลีกดิวิชั่นสอง
อืม
บี จี เอฟ ซี ก็มีทีมอยู่ในดิวิชั่นสองคือรังสิต เอฟ ซี ก็เรียกว่าสนับสนุนกันเต็มที่เลยทีเดียวนะครับวันนี้เวลาของ
ค่ะ ค่ะ
Have a nice day หมดแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Have a nice day.